สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บผักเก็บผัก จะทำอะไรก็ถ่ายเก็บไว้นะจ๊ะทุกๆคน นะ กลุ่มปลูกผัก พวกเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ถ่ายไว้ บางครั้งอาจจะลืม แต่ถ้านึกได้ก็ถ่ายไว้นะจ๊ะ นี่ไปเก็บมา ไม่ได้เก็บแบบเด็ดใบด้วยนะหักเลย หักแบบเนี้ย เนี่ย หักมาเลยเนี่ย อันนี้คะน้าเคลใบหยิก อันนี้ไดโนเคล แบ่งแมลงกินบ้าง เดี๋ยวพาไปดู ที่หัก เนี่ย หัก เดี๋ยวเขาก็จะแตกแขนงออกมาแบบนี้ฮะ เนี่ย เอาแขนงตรงนี้ไปตัดปักชำได้ นี่ก็หัก อันนี้ไดโนเคลที่เราหักไว้ เดี๋ยวกัน เอาใบมาให้หมดเลย เนี่ยเขาจะแตกแขนงออกมาตรงเนี้ย เขาชอบไข่ ใส่ไข่ไปสักหนึ่งฟอง ไข่กำลังถูกเลย ในขณะที่อัดคลิปนี้ไข่อาจจะแพงขึ้นมาแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ อุ๊ยอุ๊ย กำลังกินกำลังกินเฮ้ยเฮ้ยยายยายยาย กินไปผักบุ้งเฮ้ยยายยาย เฮ้ยใหญ่มากเลย เห็นไหมบ้านเรา เนี่ย ปลูกผักแบบปลอดสารก็ จำไว้ว่า นี่ สิ่งที่พวกเราจะเผชิญก็คือพวก ศัตรูพืช หอยทาก พวกแมลงต่างๆ เพราะว่า เราปลูกแบบปลอดสาร ทำใจได้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ จะเอาตรงนี้ไปปักชำก็ได้นะ เนี่ยเราเด็ด แขนง มาปักมาทิ่มไว้ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นป่ะ เราเด็ดมาปักมาทิ่มเนี่ย ตอนนี้เขาแตกแล้ว เอาแขนงมาตัดเป็นท่อนๆแล้วมาจิ้มก็ได้ เฮ้ย นี่น่าจะเป็น เดี๋ยวกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น มะเขือลายนะ ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะเนี่ย เราจะมีขยายพันธุ์อีกเยอะแยะแป๊บเป็นลม นี่ เก็บ ผัดน้ำมันหอย ทำราดหน้า ได้หมดเลย นี่ อันนี้ก็หักได้อยู่นะ เนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็น เดี๋ยวก่อน อาจจะต้องรื้อนี่ มะระจีน อาจจะต้องรื้อ เพราะตอนนี้ดูแล้วไม่สมบูรณ์นะ รื้อทำปุ๋ยหมัก เดี๋ยวจะต้องรื้อทำปุ๋ยหมัก แน่นอน เนี่ย โดยโรย แสดงว่าแบบเมล็ดพันธุ์เขาดีไง คือเลยโรยก็ขึ้น เมล็ดพันธุ์ดี ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง จนเกินไป รับรองได้เราก็ ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์นะโรยๆมันก็งอกแบบนี้แหละเห็นป่ะ รวมตัวกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ จะเก็บ เดี๋ยวของน้องบีนี่ยังออกมาให้เรากินอยู่นะเนี่ยแตงกวาเนี่ยน้องบีอ่ะใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน ขยันขยัน อันเนี้ยเรายังไม่เคยที่ เดี๋ยวก่อนเราไม่รู้ว่าจะต่อขยายพันธุ์ต่อได้หรือเปล่านะแต่เราก็ต้องเก็บไว้ก่อน เดี๋ยว ต้องลุ้นว่าจะสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ไหมแตงกวาน้องบีเนี่ย ถือว่าแข็งแรง นี่เห็นเปล่า มะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เป็นตะงามคักดกด้วย เราเก็บไปกินไปเก็บแล้วก็ไปโรยไว้หลายหม่องแล้วเนี่ย เห็นไหม มะเขือลายใครจะเรียกมะเขืออะไรก็ได้ ใช้เครื่องนี้ ใช้ Oppo เฮ้ยหลุด ดอกหลุดไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปโรยแล้วนี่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 เห็นไหมเห็นป่ะ นี่คือ ดอก ที่แก่แล้วของโหระพา โหระพาสามารถตัดปักชำได้เอายอดเข้าไปตัดปักชำจิ้มจิ้มก็งอกนี่นี่นี่ที่เห็นนี่คือเอายอดมาปักชำทั้งนั้นเลยป่ะ เนี่ยเด็ดยอดนี้ อันนี้ก็ได้อโรยไปอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้น ถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงก็ขึ้นในยอดนี้นะ นี่เห็นป่ะ จิ้มลงดิน จิ้มตรงนี้ก็ได้อ่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง